เอาละและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาแฟนของผมเนี่ยไปทำดาบ Muramasa อเวกกันนะครับผมเห็นมันบอกว่าอยากทำมานานแล้วมันก็ตั้งใจตีเจ้าเลยตีทั้งวันทั้งคืนครับจนตอนนี้ใกล้ครบ 20 ตัวแล้วแล้ววันนี้ผมก็จะพาแฟนเนี่ยไปทำอเวกกันเลย ทั้ง2 skill เลยจะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนเลยนะครับ ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้วเพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
ให้ชุมพลก่อน ได้แต่คอมมอนอย่างเดียว
เธอมาที่เกาะใหม่ครับเธอมาที่เกาะใหม่ เขากำลังไปที่เกาะใหม่ วันนี้เราจะมาพา
เธอไป
มะนาวเนี่ยไปทำ Muramasa อเวกกันนะครับผม
เธอไปก่อนเลย
เย้เฮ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 ้ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย โอเคครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ Sharky อีกแล้ว วันนี้นะฮะเราก็จะพา มะนาวเนี่ยมา ทำดาบอเวกนะครับเป็นดาบ Muramasa นะครับผม วันนี้จะทำอเวก2 skill เลยใช่ไหมนาว
ตายแล้ว
ใช่แล้ว
ไอเขาอุตส่าห์แอบไปเธอไปตีเจ้ามาตั้งหลายตัว
อ๋อ นี่เห็นไหม FC มารอเธอทำดาบเพียบเลย
พี่ พี่เขามีผลอะไรให้เธอดูพี่เขามีผลอะไรให้เธอดูนี่นี่นี่
มา ไหน โอ้
อืม
ผลกากา
ผลแลเลย
ผลแรเลย
ผล
โอ้โห
ใช่ เออไม่เชื่อเธอดูดิผลแลเลย
ผลโคตรดีอ่ะเอาผลโคตรตึงอะไรของเธอนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวไปหาเก็บมานะผลแบบนี้
เอาเขาสุ่มมาเขาไม่ได้เก็บมา
โอเคโอเคโอเค นี่เธอมาคุยกับไอ้ตัวนี้แล้ว เธอเดินไปไหน
ก็ไม่อยากคุยกับคนแปลกหน้าดูดิ โอ้ดูหน้าตามันดิเธอหนวดขาวๆเนี่ย หัวโล้นๆอ่ะ
หัวโล้นเหมือนเธอ
อ้าว
<laughs> โอ้โอ้เราเล่นเอาเร็วเร็วคุยกับมัน
เดี๋ยวเหอะ โอเคคุยกับมันแล้วคุณต้องการจะปลุกพลัง Muramasa ของคุณหรือไม่ใช้เพียง50มณี
เออกดตกลงไปเลย
ตกลง
skill อะไรไหน
ไหน
อุ้ย ฮะ
ฮะ
เธอฟันอะไรอ่ะฟันให้มันแบบเอฟเฟกต์สวยๆดี
อะไร เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทำ skill ที่สองต่อเลยวันแล้ว skill ที่สอง เป็นไงดาบเทพไหมติดไม่ได้ปะ
ยังทำไม่ได้เลยอีกสองตัว
ต้องตีเจ้าอีกสองตัวเหรอ
ใช่
อ่าอุ้ยเรือเกิดด้วยเธอเรือเกิดไปตีเรือกันไหมเผื่อได้ที่ทำโยรุ
ไป ไป
ไปไปไป โอเคครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปตีเรือกันก่อนนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปหาเจ้าอีก2ตัวเพราะว่าแฟนผมเนี่ยขาดเจ้าทะเลอีก2ตัวถึงจะทำอเวก skill ที่2ได้ โอเคเจ้ามันเกิดที่ทางนู้นเลย ขอละที่ทำโยรุ V2 ต้องมาแล้วจงสถิตในไอดีข้าเถิด นะ อยู่ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมฮะ เรามาเอาดาบฟินิกซ์เหมือนเดิม <laughs> ดาบโยรุ V2 บอกเลยว่าตีเรือโคตรที่จะดี เพราะว่า skill X มันเนี่ยโคตรไกลครับผมนะ ยิ่งเราอยู่ไกลเนี่ยมันก็จะยิ่งแรง damage 140,000กว่านะครับท่านผู้ชม skill X skill เดียวของดาบโยรุ V2 เนี่ย โคตรแรงเลยนะ รีบๆไปหากันใช้ซะ ของดีๆอย่างนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรือครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปตีจนมันใกล้พังก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาอัดใหม่
ของดี
พังแล้ว
เราต้องได้
โอเคครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ที่ทำโยรุ V2 หรือเปล่า ฮะ อุ้ย กล่องแรกก็เกลือเลย กล่องที่สองครับ ขอร้องล่ะ อ๋อ กล่องสุดท้าย ขอร้องล่ะ มาให้ฉันเถอะ โอ้โหไม่ได้ว่ะอ้วนอ้วนได้อะไรไหม
ยังเก็บไม่หมด ก็คงจะเกลือเหมือนเช่นเดิม
ไม่ได้เลยเลย
อืม
โอเคไป AFK รอเจ้าทะเลกันดีกว่า เจ้าทะเลเกิดแล้วอ้วน เป็นไงลูกคอขั้นเทพของพี่ อ้วนอึ้งไหม
ฮะ
อึ้งจนพูดไม่ออกเลยดิ
เออ
<laughs> โอเค ปาตีเจ้ากันตัวที่19ของเธอใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้อยู่หลังเกาะกะโหลกอะอ้วนไกลมาก มาถึงแล้วโอ้โหได้ไปอะไร แก๊งมังกร แก๊งมังกรทั้งสี่
โอ้โห
มีมังกรตัวต่อไปจะมาอีกไหม ซื้อนี่มังกรสี่ตัว โอเคครับผม เรามาตีเจ้ากันเลยดีกว่า ดาบฟีนิกซ์ก็ได้
ฟองสบู่อ่ะ
ใช่
<laughs>
เรียบร้อย
เอ้า อะไรวะ
ไม่ได้ใช้ดาบ มากล่องไรกล่องไร อุ้ย เจหนึ่งว่ะ
ของอะไร โอ้ เกลืออีกแล้วสินะ ไม่อยากไปเก็บเลยอ่ะ <laughs>
ไม่เกลืออีกแล้วอ่ะ เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่ไหนอ๋อแช่น้ำออนเซ็นอยู่แล้ว
อยู่นี่
เอกแช่น้ำออนเซ็นอยู่แล้ว
<laughs>
เจ้าเกิดแล้วดูเข็มทิศเจ้าเกิดแล้ว
ดูไม่เป็นพาไปหน่อย <laughs>
ฮะ
ไปแล้ว
มาบินไปทางเนี้ยทางเนี้ยทางที่ดาบเขาตรงไปเนี่ย
แล้วเจ้าตัวสุดท้ายแล้ว
โอเคไปดิเร็วๆเลย
มันกลัวตายไงเธอมันแบบมันกลัวเธออะ
ฟันคอขาด ชงเชงยงเชงล่วง ล่วงโอ้ไม่ตายมึงจุกไปไหน ตายไปซะ ปิดฉากโอ้ยังไม่ตายก่อ ถึกไปเบ้าเออตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาดูกล่องไป
ให้ของอะไร
tier 3จริง ฮ่า
ไม่จริง
tier 1ว่ะ
<laughs>
tier เกลือว่ะ ไป เราไปอันนี้ดีกว่า
เออ
ไปทำอเวกดาบ Muramasa กันครับผม มา
ไปไปไป
เข้ามาในนี้
เขามีตั้ง750นะเธอเหลือ
750เลยเหรอ โคตรเยอะเยอะกว่าเขาอีก
ๆใช่
มาคุยกับไอ้หนวดหัวโล้นเหมือนเดิม
ไอ้โล้นหัวหนวด <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่นี่มันไอ้หนวดหัวแล้วมัน ตกลง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาดาบออกมา
อ้าว นี่ไม่ใช่ คนละดาบ อันไหนวะเธอ อ๋ออันนี้
นี่
อืม
เธอฟันเขาเธอฟันเขา ปิดฮาคิด้วยเพื่อความเท่ ปิดฮาคิ
อุ้ยเธอ
ฮะ
ผิดละ
เธอฟันเขาทำให้หลอดเป็นไฟกันทำให้หลอดเป็นไฟ นี่ดาบไฟ นี่เดี๋ยวเขาฟันเธอ เอา skill X ต่อเอาไฟหมดแล้ว เธอต้องฟัน skill ZX อะตอนที่มันเป็นไฟพร้อมกันบอกเลยโคตรเท่
เขาต้องทำยังไงเขาทำไม่ได้หรอกเธอ
นี่เป็นไฟ อ้อเท่เท่
เธอมายืนให้เขาตีก่อน
มาดิ
เหรอเขาจะทำให้ได้เลย
นี่นี่เออ
skill
นี่เท่ไหม
โคตรเท่
อ๋อ
อุ้ย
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 ชอบเปล่า
เกินปุยปุย
ชอบเปล่า
โคตรเท่อะเธอ
เออ
อี อุ้ย
มันต้องตอนเป็นดาบเป็นไฟเว้ยโคตรเท่เลย
skill X อะเขาชอบอ่ะ อุ้ยขนาดไม่เป็นไฟก็ยังเท่
เออ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเฮ้อ แฟนผมก็มี Muramasa อเวกทั้งสอง skill สักที มันอยากได้มานานแล้ว ต่อไปเราจะพาแฟนเนี่ยไปทำผลตื่นกันบ้างครับเพราะว่าตอนนี้น้องมีเพชรเยอะมากๆ750กันเลยทีเดียวเชียว โคตรจะเยอะ จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะ แล้วคลิปนี้เนี่ยฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเราไปเจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับวัยรุ่นทุกท่าน
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย